โหแล้วมุมนี้ก็ M13 ไง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เน้นหัวเน้นหัวเฮ้ยชนเลยเต็มระบบ ลงนะลงนะ
ลองดูลอง
สองก็แตกสองก็แตกสอง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ AR ขวัญใจชาวไทยนะครับกับปืน M13 นะครับคลิปก่อนหน้าเนี่ยบอกวิธีปลดไปแล้วนะครับแล้วก็โดนทวงแทบทุกคลิปเลยนะครับกับของแต่ง M13 นะครับวันนี้มาแล้วนะครับกับของแต่งที่ปืนนิ่งที่สุดละแต่ว่าข้อเสียหลักๆของภาคนี้กับ M13 นะครับคือ damage มันเบากว่าภาคก่อนอีกครับคือนิ่งก็จริงนะครับจุดเด่นของมันยังอยู่นะครับแต่ว่าเรื่อง damage เนี่ยหายไปเยอะเลยก็ได้ความนิ่งแลกกับ damage ที่น้อยนะครับโอเคมาเรามาดูของแต่งกันเลยนะครับบาเรลผมใส่เป็น Bruen นะครับตัวที่บวก ระยะ damage ตัวนี้นะครับแล้วผมก็จูนระยะ damage แล้วก็ recoil เข้าไปนะครับสำหรับตัวบาเรลนะครับ muzzle นะครับใช้ X10 Havoc นะครับเป็นตัวลดดีดได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับแล้วก็จูนเรื่อง control เข้าไปอีกนะครับ2อันเลยส่วน Under Barrel ครับ phase 3ตัวนี้นะครับแล้วก็จูนตัว recoil เข้าไปอีกนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างครับผมจูนเป็น aiming idle stability นะครับเป้าจะไม่ค่อยส่ายนะครับอันนี้ผมใส่เป็นคูณ4นะครับเป็นปืนแรกเลยที่ใส่คูณ4แล้วไม่ดีนะครับปืนอื่นเนี่ยต้องใส่ red dot เล่นแต่ปืนนี้ใส่คูณ4ได้นะครับมันนิ่งมากจริงแล้วก็กระสุนนะครับใส่ไปเลย60นัด ไม่งั้นไม่ตายนะครับ <laughs> ปืนมันเบามากโอเคครับของแต่ง M13 ภาคใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครเล่นเซตนี้รู้สึกว่ามันยังเบาอยู่นะเปลี่ยน X10 Havoc เป็นพวก muzzle บวกระยะ damage แทนก็ได้นะครับปืนดีขึ้นนิดนึงแต่ว่าได้ระยะ damage มาเพิ่มนะครับส่วนคลิปหน้าอยากเห็นผมเล่นปืนอะไรแต่งแบบไหนก็ขอเข้ามาได้เหมือนเดิมครับแล้วก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนช่วงเย็นๆตามดูไลฟ์สตรีมได้บน Twitch TV ลิงก์อยู่ด้านล่างครับสตรีมยาวๆถึงตอนดึกเลยครับผม กูให้ทั้งห้องนี่เป็นไงคุณโลกี้ให้ทั้งห้อง แล้วเหรอจริงครับห้องนี้ เฮ้ย map ไม่โหลด มีคนลงเปล่าวะน่าจะดู
มีรอบๆเลย
ขอแป๊บ
เชี่ย
หนักแมวน็อกแล้ว
หน่วงอะไร
จากบ้านสองตัว ระเบียงระเบียงระเบียงก็แตกระเบียงก็แตกระเบียงน็อกเดี๋ยวตัวเดียว ไม่ไปไม่ได้หรอมันดื้อว่ะ <laughs> เอ้ยได้แล้วเสร็จโจ มันลงไปข้างล่างไหม
ไปเลยลุยต่อ
ไปต่อเลยวุ้มวุ้มวุ้ม แล้วหอจอดฮอแบบนิ่ม มันควักปืนไม่ออกไอเนี่ยอุ้ยบอมโดรน
นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้า
Let's go เดี๋ยวเลยไปตองโฮก่อนแล้วกัน เพราะว่า M13 ตอนนี้ผมจะกลับมาเชิญใหม่ผมจะเล่นแบบรัดเพื่อน <laughs> เล่นแบบตัว2ครับไม่เล่นตัว1เฮ้ยขวาวิ่ง2คนบอทปะวะ บอทมั้งอย่างนั้น โหบอทโคตรเยอะเฮีย Reloading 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 แกบอมไม่อยู่แกบอมไม่อยู่บอมเสร็จแล้วจ้า อยากให้เขาซ่อมเรื่องการจอดหอโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนมาครับมีคนมาครับเขายิงหอผมครับเพื่อน โหแล้วมุมนี้ก็ M13 ไง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เดี๋ยวตัวเดียวใต้ตีนผม
ปืนกูไปไหน
ใช
โอ้โห่โคตรแหลกเลยว่ะตอนนี้
เฮ้ยกล่องศูนย์ตก เฮ้ยรถมารถมารถมา ที่ใหม่ที่ใหม่ ตุ่ม ทันเปล่าวะ เฮ้ยมาว่ะมันมาว่ะเอ้าตกไม่เป็นไรไปเลย
ยางมัน
ไปเล่นข้างนอกไหมตรงนี้แม่งแบบหย่อมแหย่มอ่ะ อุ้ยM3 สวนเกือบตาย ตรงนี้ตรงนี้ เนินหลังเนินเนี้ย ฆ่าแม่งก่อนเลย
ไปแล้ว ตัววิ่งอยู่
ตัวอยู่ไหนอะ เช็คกันบ้านก่อน ขอลอกกันบ้านหน่อยครับ ปึ๊บ ฮอเราอยู่ปะ
ปึ้มไปแล้ว
ไปโหรถเพียบ
ไม่ลงไม่ได้พอมันจอดช้า
คนละคันเลยคนละคันเลยเสียสละไป10 ล้อ ยิง M13 แป๊บเดียวหมดละ
ควันขึ้น
เฮ้ยไอ้บ้าปะ M13 นี่เป็นปืนดูดกระสุนครับเก็บไว้ว่าปืนในหมวด DMC ได้เร็วเท่า BR ไหมอุ้ยนั่นครับ อันนี้ผมยังไม่ชัวร์นะว่า เร็วแค่ไหนครับ เพื่อนมันอยู่ไหนวะไอ้ตัวนี้เฮ้ยฟ้าโหเต็มระบบเลย3 ตัว
เคาะยางมันเคาะยางมัน
เดี๋ยวมึงค่อยๆเล่นเดี๋ยวกูดึงเป้าให้มันไม่รู้มึงลง ตรงนี้คนหนึ่งเพื่อนมันที่มาตัวเดียวมันที่มาตัวเดียวเอาตัวนี้ก่อนอันนี้ตัวนี้แหละที่มาตัวเดียวมันสุดมาตัวเดียว
ทันบอกว่าวะ
หลังบ้านเพียบเลยเห็นป่ะพี่ เฮ้ย
เฮีย
ที่ลงเนินลงเนินได้เลย เพื่อนยิงกันละ
ค่อยเล่นค่อยเล่นมันเหลือ3 ตัว
ดาวตัวหนึ่ง
นายสื่อนายสื่อนาย มันได้อยู่ไหนวะ เอาหมดแล้วเหรอไอ้ฟ้ารักรถยิ่งชีพ เติมน้ำมันว่ะ เติมปั๊มนี้ดีกว่าปั๊มเรียกตีนไม่รู้น้ำมันจะพอไหมวะไม่น่าพอว่ะ ถ้าไม่พออ่ะ
อ๋อ
โอ้ยเลี้ยวไม่ค่อยไปแล้ว เฮียรถแม่งโหดเกินภาคเนี้ย ตุ๊ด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 เฮ้ยพอว่ะโอ้โห
จอดเติมน้ำมันไง
<laughs> เสร็จแล้วยางเด้งแล้วยางเด้งแล้ว เฮ้ยชนเลยเต็มระบบ ลงนะลงนะ
เทียบเป้
สองก็แตกสองก็แตกสอง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง <laughs> วัยรุ่นบราซิลยิงกันวะ
เขาเรียกว่าประกอบยิง
เฟนนีโรดเอา
หายแล้วหายไป
มันมีคนขับรถมาโลเห็นปะ ATV อ่ะ ทางทีวีด้านหลัง ขวาชุบขวาชุบ
โอเค ฮันแน่ฮันแน่
นั่นแน่ มีสะเก็ดมีสะเก็ด
สะกิดติดหมด มันวิ่งขึ้นสะพานมาตัวหนึ่งตรงข้ามเราอะ ลงละลงละ
อีก
สะกิดติดหมดบ้านนี้คนหนึ่ง น้องน้องน้อง เทสลาครับอันนี้เป็นคู่แข่งเทสลาเฮ้ยฟ้าลงมาเติมมันไงดีวะเพื่อน
โอ้โห ครับแดกครับแดก โอ้
เนี่ย
ตุ๊ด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 ไม่ได้วะเดี๋ยวไปสะบัดตรงนี้สะบัดตรงนี้
อืม
มีกล่องอยู่อะแต่ยังไม่อยาก drop เลย
เออได้แล้ว
แบ่งได้แบ่งได้เฮ้ยคนเมื่อวานเนี่ย
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ตัวแดก
เห็นนี่ฟอร์ภาคใหม่ยังเนี่ยน่าเล่นไหม
ถ้ายิงอะ
น่าเล่นเดี๋ยว
บอทเนี่ยวะ
อยากให้มันทำแบบแตกต่างหน่อย วันนี้ปืนอะไรเล่น M13 กับโมคู่ครับ เฮ้ยวงเข้าเมืองว่ะหูยมัน ปุ้งบอง
ขวามือ
มาให้หน่อยเดี๋ยวไอเดียทีมถูก
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย RPG RPG
อันนั้นบอทไฟฟ้ามันวิ่งข้ามถนนไปแล้วอยู่หน้าเหมียวเลยอุ้ยโอ้โห ฟ้ายิงข้างบน โอ้ย
โอ้ยเชี่ย RPG สัตว์
จะขึ้นไปยิงหลังให้ต้อมอยู่
โอ้ยเชี่ย
เฮียวัยรุ่นตาลิบันของจริง
ไอ้เชี่ย ของจริง
เฮียตาลิบันตาลิบันตาลิบัน
เชี่ยแม่งยิง RPG ใส่กู
RPG ตาย
เชี่ยวัยรุ่นตาลิบันเนี่ยสัตว์
มาสองมาสอง
เอาเลยเหมียว
ตัวท้ายแล้วตัวท้าย
เฮียวัยรุ่นตาลิบัน
ไอ้เหี้ย ไม่น่าไปแหย่มมันเลยวะ
ตัวท้ายอยู่ไหน
โอ้แล้ว EV กูไม่พังแต่กูรับ
เผา
ตานเช็คให้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้เชี่ยไม่ตายได้ไงวะซากหมาเลยอะ
โดนกู อ้าว
ชุบมันเสร็จนะ
ต่อ
I got
เทสลากัน RPG ครับแต่ว่า คนขับรับเต็ม หุยโหเจอเบรกใหม่คนวะดูดิ ตอนนี้24
Enemy dropping into the AO.
เหี้ย
ใช่ใช่
เฮ้ยโดนลงไปตัวนึงหลังมึงไงวะ
น้องน้อง
Heads up. Jailbreak is active.
กระแตกใต้สะพานอ่ะหน้าเหมียวซ้ายมือ เดี๋ยวตัวนี้ก่อน ไปโก้อะไรหึไปโก้อะไรหึ
ए आउँदैन त अनि मान्छे बेकार छ।
Let's go let's go let's go เออ M3 แม่งยิงไข่ไม่ตาย คนขับรับจบ
บ้านนี้สองตัวผมตัดให้ได้อะมีโดนระเบิด
On my way
Your team is still outside the safe zone.
น็อกหนึ่ง
เน้นหัวเน้นหัว แป๊บนึงนะเหมียวเจอขัดว่ะ
โอเคมาละมาละ อยู่ไหนกันหมดแล้ววะ
ถ้าไม่ใช่บอทเดี๋ยวคนนี่หว่า
ไปข้างหลังคนหนึ่งอ่ะ
ตรงนี้สองคน ตรงนี้สองคน ตรงที่
ดาว
มี 19
ผม
หนึ่งดาว
นัดสุดหมด หนึ่งนัดสุดหมด เกลี้ยงเลย
เฮ้ยบ้านนี้มันแคมป์หมดเนี่ย บ้านนี้ตีหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
ไว้อีกหนึ่งไว้อีกหนึ่ง
Enemy soldier incoming.
เฮ้ยร้านชุบได้ปะ
ไม่หน้าผมตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ
มันชุบคนได้ปะ
Gas is moving in. New safe zone located.
ร้านมุดวงไปชุบได้ปะ
อีกตัวหนึ่งเหมียวอีกตัวหนึ่งตรงนี้ตรงนี้ ตายปะ
ตายแล้วมันน็อกแล้วไอ้เนี่ยผมยิงไว้
ฮัลโหลฮัลโหลร้านนี่มุดไปชุบได้ปะ
ไม่ได้ไม่รู้ดิ
มันวงกินไม่ได้นะครับ เฮ้ยมีคนข้างหลัง
ได้นี่เห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชุบได้
อ๋อไอตัวนี้วิ่งมานี่ไปช่วยให้ช่วยให้
ตรงนี้มีของนะชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
โอเค
มันมุดไปชุบได้นี่เมื่อกี้
อ้าวเหรอ
ใช่
ปกติวงกินแล้วมันไอ้นี่มั้งมันกินไปครึ่งหนึ่งปะ
ซื้อของก็ได้นะซื้อโหลดก็ได้นะซื้อของอ่ะเนี่ย
มันซื้อได้เหรอโหลดอะ
ได้ซื้อของได้
ซื้อโหลด
เฮ้ยตึกนี้คนหนึ่งครับโอ้โหเหมียวต้องเหมียวสี่ตัวข้างล่าง สี่ตัวเลย มีใต้ตีนเหมียวคนหนึ่งนะชั้นหนึ่ง
เนี่ยตรงเนี้ยตีหนึ่งตรงเนี้ยตีหนึ่ง
ไม่รู้เรื่อง
เนี่ยตรงนี้ห้าตัวตึกเนี้ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวเข้าไปโดนให้โดนสองตัว
You move to the safe zone now.
รอมันออกปะ
โดนน็อกสองโดนน็อกสอง บ้านนี้โดนน็อกสองมีห้าตัวนะ
มันยัดเลยงั้น
ตีนอยู่ เหมียวใต้ตีนเหมียวตายยัง
รู้สึกกันเดี๋ยวดิจะตายแล้วตายแล้ว
10 are left. Keep the pressure on.
โอ้ยเหี้ยไปตีนมาอีก ถ้ามันสี่รอดอะ
โดดมาโดดมา ตายหมดตายหมด
สามตัวสามตัว
เดี๋ยว M13 เฉิดท้ายเกม
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ตึกซ้ายนี่ไม่ชัวร์ว่ามีนะจำไม่ได้ว่ะตอนเปิดโดนอ่ะอาจจะมีนะระวังตรงเนี้ย
ซ้าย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 มีไฮแล้วขึ้น
ไม่ฮัล
อยู่
ในตึกมีตัวหนึ่ง
โหลมันทะลุเลยเหรอวะ
มีครับไฮแล้ว
ชั้นไหนชั้นไหนขอชั้น
ไม่รู้ว่าอยู่
ชั้นสุดท้ายเลยชั้นสุดท้ายเลย
ไม่ใช่ดาดฟ้าใช่ไหมแต่สุดท้าย
เนี่ยชั้นเนี้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้สองตัว
Gas is inbound.
สองตัวท้ายแล้วตรงไหนนะวางนู้นใช่ปะ
น็อกสองน็อกสอง
อ้าว อ้าว
You have teammates outside the safe
บอมโดนบอม โดน
อ้าว
zone.
แตะแตะแตะ
มีเซฟอ่ะ
น็อกซ้ายเหรอ
นี่เนี่ย หน้ากูน่ะ
Accomplished. All targets eliminated.
สวยครับ เยี่ย ปิดเลยปิดเลย M3 ปิดเลยครับ <laughs> ปิดคลิปแล้วครับ M3 แต่ตาที่มันนะแต่ M3 แบบได้ยิงแต่ไม่ค่อยตายอ่ะ
บอมโดนวงท้ายคือแบบ
ตอนนี้59อ่ะ วิน2นะ